ชีวิตของของเรามันจะมีเรื่องของปัจจัยสี่เราก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดมันไม่ควรจะพัฒนามิติใดมิติหนึ่งมันควรจะเชื่อมโยงทุกมิติรวมกันมันถึงจะแบบ เออถึงจะยั่งยืน ลงมือทำ มันคือทักษะอย่างหนึ่งที่ ที่วันหนึ่งถ้าเกิดวิกฤตหรืออะไรก็แล้วแต่เด็กๆสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ สมัยเราเรียนเราก็อยู่ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินป่าซึมซับสัมผัสธรรมชาติแล้วก็หลงรักแบบสีเขียวของใบไม้ต้นไม้และถ้ามันหายไปล่ะหายไปด้วยน้ำมือเราล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นก็เลยเหมือนกับทำกิจกรรมกับเด็กๆเยอะเดินป่าศึกษาธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติแล้วพอเขาหลงรักธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกหวงแหน เวลาเวลาเด็กมาค่ะบางทีเราก็จะสอนให้เขาแบบปลูกผักง่ายๆเริ่มจากว่าเตรียมดินก่อนดินที่ใช้เพาะต้นอ่อนเนี่ยก็จะต้องเป็นดินที่ผ่านการร่อนแล้วผสมกับ ขุยมะพร้าวร่อนอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจะใส่ ปุ๋ยไส้เดือนไปนิดนึง เพราะต้นอ่อนทานตะวันกันแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสวนครัวนะคะแล้วก็ก็จะมีพวกเนี่ยผักสวนครัวต่างๆมีโหระพามีกระเพรา ต้องเข้าใจธรรมชาติของพืชผักเหล่านั้นแล้วก็ ต้องเข้าใจตัวเองด้วย <laughs> เหมือนแบบว่าเออเราชอบอะไรเราอยากจะมีวิถีที่แบบ ง่ายๆเก็บยอดเก็บอะไรกินง่ายๆแล้วมีเวลาดูแลน้อยแล้วก็ต้องปลูกอะไรที่มันอึดแล้วคือแค่แบบมาหยิบเก็บกะเพราเก็บพริกก็ไปผัด เศรษฐศาสตร์มีแนวคิดเรื่องแบบเออเราจะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้พอเพียงกับความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่ไม่จำกัดได้ยังไงเราต้องหาจุดตรงกลางให้ได้โดยการเหมือนสร้างความตระหนักให้กับ มนุษย์นี่แหละเราจะใช้แค่ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดหมดไปในยุคของเราหรือใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็สร้าง ขึ้นมาใหม่ด้วย ก็สำหรับคนที่จะเริ่มพึ่งตนเองนะคะให้ให้นึกถึงอะไรที่แบบเล็กๆทำอะไรเล็กๆน้อยๆเองแล้วมันก็คือทักษะที่เราสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็พึ่งพาตนเองได้อะค่ะ ซึ่งโฉคิดว่ามันเป็นเป็นนิมิตใหม่ที่ดีที่แบบว่าเออเราจะมาลงมือทำอะไรรู้ที่มาที่ไปเพื่อเราเองแล้วก็เพื่อโลกของเราค่ะ